สะพานซูตองเป้ก็เกิดการปฏิรูปนะ รู้สึกเสา เสาแต่ละต้นเนี่ย ได้มาใหม่เลยนะแม่นะ แต่ว่ายังคงอนุรักษ์นะ
อืม
โดยเอาไม้ไผ่เนี่ย
อืม
มาสานขัดกันเห็นไหม
อืม
แล้วปูเป็นสะพาน ก็เป็นไอเดียที่ดีอ่ะ
มีรถตู้มาเห็นไหมเพราะนั้นเราช้าให้มาก และหลีกกันได้เขาก็จะหยุดตรงที่เราหลีกได้ เพื่อเขาก็ไปได้เราก็ไปได้
พูดสิ
สวัสดีครับเช้านี้เรากำลังจะไปปางอุ๋ง ถนนข้างหน้าเรานี้หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แยกจากถนนหนึ่งศูนย์เก้าห้า มุ่งหน้าไปในป้ายบอกว่าบ้านรักไทยประมาณสามสิบสี่กิโล นะแต่เราจะแยกไปปางอุ๋ง แล้วเดี๋ยวสุดค่อยย้อนขึ้นมาเที่ยวบ้านรักไทย แล้วค่อย ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ก็ปลูกต้นหอม
หอมใช่ไหม
หอมใช่
<coughs>
ก็ใช้นั่นแหละโอ้ยฝายนะอืม
โอ้นะ
อืม
ดูธรรมชาติ
อืม
เราชอบธรรมชาติ ข้างหน้าเขาเขียนป้ายอะไรมีภูโคน น้ำตกผาเสือ แล้วก็อะไรนะแม่บ้านสอยเหรอ บ้านหลักไทยตรงไปแล้วก็ปางมะผ้าแยกไปได้ด้วย แต่เราไปเส้นสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ
อืม
เป็นหลัก
บ้านหลักไทยตรง
บ้านรักไทยป้ายบ้านรักไทยสามสิบสี่กิโลแล้วก็ไปภูโคนสปาสปาภูโคนเออ
อืม
สี่มสสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเคนะครับสภาพถนน อย่างที่เห็นนะครับสภาพถนนใช้ได้ ช่วงนี้ใช้ได้เลย ว้าวว้าวสวยดีเหมือนกันบ้านกรุงไม้สักอ่ะเขาว่า มีสะพานไม้ซูตองเป้ นะฮะเดี๋ยวเรา ลองไปดูสิ สภาพเป็นอย่างไร
อ๋อสามร้อยเมตรตรงไป
อืมจุดถ่ายภาพสะพานซูตองเป้สามร้อยเมตร โรงพยาบาลสุขภาพตำบลบ้านกรุงไม้สัก
อืมคือนี่มาส่งถึงนี้อะเนาะ
อืมเคอรี่ก็เข้าถึง ระวังไม่ชนกันเด้อ
ปิดงงนะ
เขาสูงกว่านะ
ห่างมา ไม่สูงกว่า
นี่ไงจอดรถตรงนี้มั้งที่จอด สะพานไม้สักโอ้มีเพื่อนแล้ว
อ๋อตรงนี้อะไร
ใช่ใช่เหลืออีกหนึ่ง
รถก็หลายคนเหมือนกันนะ
ฮะโอ้หลายหลายเว้ย หลายหลาย
ตรงนั้นได้มาคันนึง ตรงนี้ก็ได้เพราะตรง
สวัสดีครับเส้นทางผ่านไปปางอุ๋ง เขาเขียนว่าสะพานไม้ ซูตองเป้ เราก็แวะเข้ามานะบ้านกุงไม้สัก เราก็จอดรถอยู่ที่ลานจอดนี่ เราก็จะไปเดินเที่ยวสำรวจแต่ก็สังเกตดูแล้วก็มีรถ ลำพูนระยองกรุงเทพ กรุงเทพ นครศรีธรรมราช โอ้เยอะแฮะ เขาทยอยเข้ามาจอด นะ นะครับเดี๋ยวเราจะลงเดินไปดูกัน นี่นะฮะ สะพานอยู่ด้านนี้ นะครับ อืม โอ้ ไปด้านนู้นเลย อืมสวยเดินมาล่วงหน้าแต่ว่า ไม่เห็น คุณแม่อยู่ตรงไหน ตอนนี้เขาก็เริ่มปลูก น่าจะเป็นพืชอะไรสักอย่างคงไม่ใช่ข้าว ตอนนี้เขาลงพืชผลอะไรไว้ ทำให้ดูเขียวขจีสวยงาม แหวนเงินแท้ๆนะ บรรยากาศดีนะลุ่มน้ำ อืม วิวก็สวย บรรยากาศ สะพานซูตองเป้ ปากทางเข้ามาก็จะมีของฝากเยอะเลย หลากหลาย ของฝากเยอะ อ้าวคุณแม่อยู่ข้างหน้า มา แม่จะไปแล้วเหรอ อืม โทษนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาปลูกอะไรกันเอ่ย
อ่าส่วนใหญ่ถ้าปลูกข้าวเสร็จแล้วก็ปลูกถั่วลายเสือ ถั่วลายเสือถั่วเหลือง
อ๋อที่วางจำหน่ายแถวนี้ป่ะ
กระเทียม ค่ะใช่
อ๋อ
กระเทียมถั่วลายเสือ
ถั่วลายเสือก็กระเทียมถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองค่ะ ค่ะ
อ๋อ เขาลงที่
หลังจากที่ปลูกข้าวเสร็จแล้ว
ครับแต่แต่น้ำอุดมสมบูรณ์นะ
ค่ะ
มีร่องน้ำไปเลยนะ
ค่ะใช่
ดีจังเลย
ค่ะถ้าจะใช้ก็เปิดเข้ามา
ครับโอ้ นี่มุมกาแฟหรืออะไรครับอ๋อ
ค่ะ
กาแฟ ชา อ๋อ อืม อาหารตามสั่ง ว้าวว้าวสวยงาม โอเคนะครับ สะพานซูตองเป้ แหน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เห็นไหมฮะ ใช้ได้เลย นี่เขาก็เกิดการปฏิรูปนะ รู้สึกเสา เสาแต่ละต้นเนี่ย ได้มาใหม่เลยนะแม่นะ อืม แต่ว่ายังคงอนุรักษ์นะ
อืม
โดยเอาไม้ไผ่เนี่ย
อืม
มาสานขัดกันเห็นไหม
อืม
แล้วปูเป็นสะพาน ก็เป็นไอเดียที่ดีอ่ะ เป้าหมายก็คืออะไรอ่ะ นั่นแม่ข้างบนนั้นเป็นวัดใช่ไหมแบบพม่านะ
ตอนนั้นเจ้าอาวาสเสียง
เหรอ
ตอนนั้นที่เรามา
เหรอ แล้วก็ เอ่อ ใช้ให้ พระสงฆ์บิณฑบาต นะแทนที่จะไปเหยียบย่ำ
อืม
ท้องไร่ท้องนา ก็เดินบนสะพานไม้ เป็นสะพานไม้ไผ่
เมื่อกี้ฉันเห็นเขาเดินมาฉันตกจะเดินข้างล่างอ่ะ
สานกัน แล้วนะ
แต่เขามาเองจาก
โอ้แม่จะลุยโคลนมาเลยหรือ
อืม เขาเดินมา
ดูนะท้องนาก็แฉะนะ
อืม
อืมเพราะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์น่ะ นก แม่ดูนกกระสา
ไหนอ๋อ
นะแยะเลยนะ
อืม
เขาออกมาเนี่ย แล้ววิวสวยอ่ะ
อืม
ดูแล้วกัน เป็นอะไรอ่ะ ไกลๆเนอะ ใช่แนวดอยอินทนนท์หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจอ่ะนะ ดูความมีเสน่ห์ของสะพานไม้ ซูตองเป้ นะครับ โอเค นะครับแล้วก็มี สายน้ำสงาหรือสง่านี่นะ ฮะ อ๋อมีผัก ก็อยู่ริมน้ำอ่ะ
อืม
ดีจังเลยอ่ะ นะน้ำใสแต่ว่าไหลแรงนะ แต่ไม่แน่ใจว่าต้นน้ำเขาอยู่ตรงไหน นะแต่เป็นไหลลงไปแม่น้ำปายอ่ะนะ
อืม
เข้าใจว่างั้นนะ
โอ้โหน้ำใส
นี่ถ้าน้ำปายนี่เราผันเอามาใช้ในบ้านเรา ให้มัน ไม่รู้ ทำลงแม่ปิงนะ เข้าเขื่อนภูมิพลนะ
อืม
มันจะดีเลยล่ะ นะ วัดซูตองเป้อยู่บนนู้นเลย
นี่เขาน่าจะทำที่กั้นเป็นเขื่อนนะ
วันนี้รูปทรงก็ยังอนุรักษ์ไว้นะ
อืม
แปลกดีนะนี่เท่ดี ขึ้นมาก็ต้องพัก เอาแรงนิดหนึ่ง คุณแม่ก็ เข่าไม่ดี แม่ก็เลยรออยู่ร้านกาแฟข้างล่าง ประมาณนั้น นะครับ ข้าพเจ้าก็ขึ้นไปสำรวจนิดหนึ่ง
ซูตองเป้ นอนไปซูตองเป้ตัวเดียวข้างบนช่วยช่วย
โอ้ลูกลูกพี่ยังไม่เล่นจะให้ผมเล่นมาโต โอ้โห ลูกพี่ลูกพี่ก็ไม่ยังไม่แก่ลูกพี่ไม่ให้ผมเล่นจะให้ผมเล่นมาโต
คุณแม่ เดินนำหน้า กลับไปก่อนนู่นแล้ว เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆคนตัวเล็กๆ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องสันต์สนคนชอบเที่ยว ดูนะครับ ที่ถืออยู่เนี่ยมือถือเหมือนกันเลย สุดยอดไม่น่าเชื่อ ว่าร่องนี้คือร่องน้ำโดยธรรมชาติ เมื่อน้ำจากสงา เอ่อล้น กลายเป็นโดนน้ำท่วม ขึ้นไปด้วย
และสุดท้ายส่งผลกระทบต่อสะพานซูตองเป้ ก็เลยต้องมีการบูรณะกันใหม่ นะครับ น้ำพัดพา สะพานชำรุด ไป ก็เป็นปัญหาอุปสรรคต่อ ตุ๊เจ้า ที่ออกบิณฑบาตตอนเช้า ก็ร่วมมือกับ ประชาชนชาวบ้าน ช่วยกันซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ดูดีแข็งแรงขึ้น นะครับร้านนี้ นะฮะแม่สั่งกาแฟไว้ให้ โอเค นะครับ เห็นบ้านไหมฮะตรงไปบ้านรักไทย แต่ซ้ายมือเราจะไปปางอุ๋ง นะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปปางอุ๋งก่อนนะครับเส้นทาง
ไม่รู้
เราขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว เข้าใจว่าใกล้ ปางอุ๋งแล้วล่ะ อุทยานแห่งชาตินะนะปางอุ๋ง ผ่านขึ้นมาเยอะเลยทางแบบนี้แหละครับ สองเลนแคบ สวนกัน ค่อยๆหลีกกันได้
เปิดไฟเปิด
นะค่อยๆโค้งก็ ให้สัญญาณ ประมาณนั้น แต่เราวิ่งช้า ผู้กำกับอยู่ข้างๆซ้ายมือ ไม่ให้วิ่งเร็ว เน้นความปลอดภัยมากขึ้น นะครับ นะ บ้านแรกที่เราเจอนี่ชื่อห้วยมะเขือส้ม นะบ้านห้วยมะเขือส้ม อยู่สวยงามดีนะ วัดนั่นน่าจะเป็นวัด ห้วยมะเขือส้มหรือเปล่าเนาะนะครับเราขับมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ทางแบบนี้เลย โค้งหักศอกสลับไปมานะอุ้ย ข้างๆพลาดไม่อย่าลงไป <laughs> ไม่อยากลง โอเคไม่มีรถสวนก็วิ่งตรงกลางไปก่อน กึ่งกึ่งกลาง อีกสี่กิโลนะเขาเขียนไว้ตรงนี้ ไปอีกสี่กิโล นะครับ
อืม
แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาขับกันเก่งนะ นะก็ชี้ไปปางอุ๋ง เห็นไหมครับ โอ้สุดยอดมาก ครับท่าทางนี่นะ ไม่ถึงสี่เมตรมั้งเนี่ยในว่าประมาณสักสามเมตร นะ สามเมตรนะ เอานะ คิดว่างั้นนะ แบบรถหลีกกัน พอได้ นะครับสำหรับท่านที่
ก็เปิด
จะมาเที่ยว
เออเออเออ
นะครับก็จะได้เห็นสภาพ ถนน ที่มาปางอุ๋ง เป็นเช่นไร นะครับนี่กำลังขึ้นเลยเราขึ้นดอย นะครับขึ้นดอย นะไปเรื่อยๆเราขึ้นแล้วนะ เราจะ ค่อยๆอันนี้ลงไม่มากค่อยๆสโลปนิดหน่อย นะครับ อุณหภูมิข้างบนตรงเนี้ยยี่สิบสามองศาเราผ่านหมู่บ้านแล้ว มาห้วยมะเขือส้ม ล่ม ร่มดีมาก
อืม
อืม หูอื้อนิดหน่อย วันนี้ดี
อืม
ไม่ค่อยมีรถสวนเพราะว่าไม่ใช่วันปีใหม่ เขาเที่ยวกันไปหมดแล้วล่ะ เรามาหลังเขาเที่ยวแล้วเพราะฉะนั้นรถไม่เยอะ ข้างหน้าเขาเขียนเตือนว่า ทางมันแคบเด้อ แล้วก็ลงด้วย เราก็ใช้เกียร์ต่ำ เราค่อยๆลง
ระวังรถสวนนะ
มีรถสวนมา
อืม
จุดนี้แคบมากเลย
ระวังลง
นะต้องแบ่งปันค่อยๆแบ่งปัน ว้าวๆที่สุดเลยล่ะจุดเนี้ยว้าวๆที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นร่องลึก
เก็บ อืม
<laughs> เสียวดีเสียวดีเสียวดีแหมมันเป็นร่องอย่างเงี้ยไม่อยากลงในร่องหรอก <laughs> ร่องน้ำ นะครับ ไม่ใช่เทศกาลอ่ะนะ มันก็พอหลีกกันได้อ่ะ แต่ถามว่าแคบไหมแคบ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมีร่องอยู่ ก็พยายามวิ่ง อันธพาลนิดหน่อยค่อมไปเลยตู้มา มีตู้มาเห็นไหมเพราะนั้นเราช้าให้มาก และหลีกกันได้เขาก็จะหยุดตรงที่เราหลีกได้ เพื่อเขาก็ไปได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> เพื่อเขาก็ไปได้เราก็ไปได้นะแชร์กัน นะครับ นี่ขนาดนี้ยังมีรถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเทศกาลรถคงเยอะกว่านี้เนาะแต่ก็ดีนะเขาก็หยุดให้เรานะ รอจังหวะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมเขาอยู่กันจังเลย
หยุด
อืม
ค่อยๆ
อืม
อ่า ป้ายทางแคบ หมดแล้ว แต่ก็ยัง ก็ไม่ง่ายอ่ะ อันนี้เป็นป่าสนเนาะ
อืมอืมเขาก็ลง
ใช่ไหมคุณแม่
ก็ลง
มีกันเนี่ย เราก็นิ่งๆหน่อยเอาให้ชัวร์ๆ
อืม โอ้โหไม่มีไหลทางเลยนะ
<laughs> หายไหลทางหาย แต่ทางดีแต่แคบ เออทำอีกสักหน่อยก็ได้เนอะ
อืม
แต่ไม่มีงบมาทำหรือไงก็ไม่รู้
ขยายหน่อย
หรือว่ามันไม่ตื่นเต้น
อืม
ทำอย่างเงี้ยขับมาอย่างเงี้ย มันรักษาธรรมชาติเอาไว้แล้วก็ตื่นเต้น นะ เอาชัวร์ก็ว่า อืมเที่ยงสิบเจ็ดนาที ยี่สิบเอ็ดองศา นะครับ บรรยากาศ เส้นทางไปปางอุ๋ง สุดยอด ใจเย็นๆเลยครับ นะน่าจะถึงแล้วนะคุณแม่ ใช่ไหม อ่าน่าจะใช่แล้วแหละ ศูนย์บริการพัฒนาที่สูงปางตอง
กางเต็นท์เจ็ดสิบตรงเนี้ยพ่อ
ตามพระราชดำริ
เพราะตรงนี้กางเต็นท์ยี่สิบ
บ้านรวมไทย นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่อุทยานปางอุ๋งนะครับ สวยนะ
อืมต้น
โอ้โหต้น
ต้นอะไรนะ
อะไรนะ อะไรอะไรอะไรพวงพวงชมพูหรือพวงแสดเนี่ย
ปูนแสบเหรอคะ
สวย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  สวยมากเลยแล้วมีตุงด้วยนะตุงต้อนรับปีใหม่
อืม
มาเรื่อยๆนะครับ แถวนี้คึกคักนะ ส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นคล้ายๆรีสอร์ทนะเป็นที่พัก
อืม
โฮมสเตย์อะไรประมาณว่านะนี่มีลุงนะโฮมสเตย์ปางอุ๋งอุ๋ง
อืม
ประมาณนั้นเลย นะครับเลี้ยวซ้ายห้ามตรงนี่แปลว่ารถวันเวย์
เอาเดี๋ยวเขาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อืม
ห้ามตรงไปเถอะ ซ้ายก็ซ้าย เดี๋ยวเลาะลงข้างล่างไป ประมาณนั้นเดี๋ยวย้อนสอนกัน ก็ทำวันเวย์ไว้ให้ เนาะ นี่เข้าไปในวัดใช่ไหมแม่ซ้ายมือนั่น
อืม บ้านอ๋อวัด
ซ้ายมือนี่วัดเนาะ
ใช่ ลง
นะอ๋อ นี่นะเขาก็ทำให้นะดีนะ
อืม
ที่จอดรถ นักเที่ยว เราจะเข้าไป เราก็ไม่ได้มาเที่ยวหรอกแต่เราเข้าไปกางเต็นท์ ไปโครงการ ห้ามจอดบริเวณนี้
อืม
เก็บเฮาอินดี ไป ไปเรื่อยๆ นะมีแพด้วยนะแม่
อืม
เนาะสวยนะ ว้าวว้าวเลย นู่น
บ้านเหรอ
คุณนึกว่ากลางเต็นท์ตรงนั้นอ่ะ โอเลยนะ แล้วก็ป่าสนน่ะเช้ารับแสงอาทิตย์สุดยอดเลย
ไม่รู้เหรอ
เนาะ แต่รถจะจอดตรงไหนเท่านั้นเองแต่ขนไปตรงนั้นลำบากก็เอาของไปลงก่อนแล้ว
อืม
แล้วถึงจะนะออกมาลงมาจอดตรงนั้นนะนะ
อืม
แต่ว่าต้องเอาของลงอ่ะไม่งั้นไม่ได้ เอาของนี่ก็ไกลนิดนึงต้องจุดติดต่อตรงนี้แหละ จอดชิดป่าก่อน
อืม อืมก็ไปจัดการ
โอเค เราถึงที่
ผู้ใหญ่ยี่สิบ
ทำการ
ผู้สูงอายุฟรี
เชียง